สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มยิ้มแย้มแจ่มใสดีใจ <laughs> พี่น้อง นานๆจะเจอเรามาอัดฟางนะ เรามีหน้าที่ทำฟางอัดฟาง รับจ้างอัดฟาง นานๆเราจะมาเจอฟางหนาฟางงาม แล้วก็ ไอ้ไอ้ทุ่งนาเนี่ยมันยาว แล้วก็อัดได้เยอะ โอ้ยเราก็ดีใจนะพี่น้องดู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 ก้อนฟางเจ๊ตุ่มสะออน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 ก้อนฟางครับพี่น้องดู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 ก้อนฟางเขาโอ้ยสะออนคักสะออนแน่พี่น้องเอ้ย นานๆจะเจออย่างนี้สักครั้งหนึ่งนะปีนี้เพิ่งจะเจอนี่ละพี่น้องเอ้ย ดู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 ก้อนฟาง ก้อนฟางก็ทั้งใหญ่ทั้งยาว แล้วก็ก้อนฟางก็หนา ฟางเขาเขาเขาหว่านข้าวหนาแล้วเขาก็คงจะได้ข้าวเยอะเหมือนกันนะถ้าท่านท่านดูนาแปลงไหนอะถ้าฟางเยอะข้าวเขาก็จะได้เยอะนะ เนี่ยเนี่ยพี่น้องดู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 เจ๊ตุ่มสะออนก้อนฟางเขานะคะ ดูค่ะดูค่ะ โอ้ยพี่น้อง สะออนแต่ก้อนฟางเขานี่แหละ คนทำฟางน่าจะเข้าใจกัน คนทำฟางก็ดีใจก้อนฟางเยอะเราอัดได้เยอะ ฟางหนาก็อัดได้เยอะได้เร็ว ถ้าไปเจอไอ้แปลงไหนมันฟางบางโอ้ยกว่าจะได้แต่ละก้อนพี่น้องเอ้ยเราก็ต้อง เขาเรียกว่าไปค่อยๆอัดให้เขา ดีใจค่ะดีใจมากมายวันนี้ <laughs> โอ้ยนานๆในรอบหลายปีนะเพิ่งจะได้เจอฟางงามอย่างนี้อีกสักครั้งหนึ่ง ในรอบหลายปีมากพี่น้องสะออนฟางพี่น้องดูดูฟาง คนทำฟางนะถึงจะเข้าใจกันคนไม่ทำฟางก็ไม่เข้าใจหรอกโอ้ยทำไมดีใจจังได้ฟางเยอะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะ ก็คนทำฟางอ่ะ อัดฟางหนาฟางได้ก้อนเยอะเราก็ดีใจเพราะว่าเราทำงานได้เยอะใช่ไหม <laughs> เอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณมากมายขอบคุณเจ้าภาพ ขอบคุณเจ้าภาพมากเลยนะเจ้าของนาแปลงนี้ ได้ฟางเยอะ ดีใจค่ะ นี่คืออาชีพของคนทำฟาง เราอัดฟางรับจ้างอัดฟางเราก็ดีใจเนาะ ได้ฟางเยอะฟางเขาโอ้ยดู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  ก้อนใหญ่ก้อนยาวด้วยนะครับพี่น้องไม่ใช่มันก้อนเล็กๆดูค่ะ ดูการอัดฟาง ฟางก็สะอาดด้วยนะคะ โอ้ยนาแปลงใหญ่แปลงเดียวแปลงยาว บ้านเราส่วนมากเราจะไม่ค่อยเจอนะคะเพราะเจ๊ตุ่มดีใจเพราะอะไรบ้านเรามันเป็นนาแปลงเล็ก แปลงละงานสองงานอย่างเงี้ย แปลงอย่างมากก็หนึ่งไร่อันนี้โอ้ นานๆจะเจอนาแปลงใหญ่ เนี่ย แปลงใหญ่ข้าวหนา งามสุดยอด สุดยอดฟางฟางก็สวย โอ้ยดีใจดีใจมากขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณมากมายขอบคุณที่อุดหนุน ดีใจดีใจมาก วันนี้เจอฟางงาม เรามาอัดช่วงบ่ายพอดีนะคะ โอ้ สุดยอดเลยค่ะฟาง ฟังดูพี่น้องดู ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ ขอให้คนมีความสุขค่ะ สดชื่นสมหวังร่ำรวยเฮงเฮงรวยรวยปังปัง ดีใจ ยิ้ม ก็เรียกว่ายิ้มแก้มไม่หุบเลยใช่ไหม ขอบคุณมากมายค่ะฟางงามฟางงามพี่น้อง ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ เจ้าดูก้อนฟางพี่น้องดูก้อนฟาง ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมาย ขอบคุณน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ ขอบคุณเจ้าภาพ จากใจเจ๊ตุ่มพารวยค่ะขอบคุณนะคะ